สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องเอื้อยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เห็นหน้าเห็นตากันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับคนที่เป็นสาวกของโซเชียลนะคะไม่ว่าจะเป็น Socialcam หรือว่าตาม อินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะน้องเอื้อยเนี่ยเป็นหนึ่งในเน็ตไอดอลของเมืองไทยของเรา วันนี้นะคะก็ได้ให้เกียรติกับผลิตภัณฑ์ Salviar White มาด้วยนะคะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวถามน้องเอื้อยก่อนเลยดีกว่าค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ครีมต่างๆเนี่ยมันมีเยอะมากๆเลยใช่ไหมสมัยนี้นะคะแบรนด์ครีมมันมีเยอะมากจริงๆแต่ทำไมน้องเอื้อยถึงได้ตัดสินใจ ที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของ Salviar White ของเราค่ะ
ค่ะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตอนแรกเนี่ยคือไม่รู้จักแบรนด์ครีมนี้เลยนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่สอบนะคะแล้วก็นอนดึกโทรมมากนะคะ
อ่า
ช่วงหน้าโทรมมากก็เลยไปถามเพื่อนค่ะว่าจะทำยังไงดี
ค่ะ
ซึ่งเพื่อนก็แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้มานะคะ ก็ได้ลองใช้ไปสักพักหนึ่งปรากฏว่าโอเคมากนะคะ
อืม
ใช้แล้วคือจากที่หน้าโทรมหน้าคล้ำเพราะสอบอีกนอนดึกอีกใช้ตัวนี้คือทุกอย่างดีขึ้นมากค่ะ
ค่ะ ค่ะจากการใช้ของเราเนี่ยเห็นผลภายในกี่วันเอ่ยที่เราเริ่มรู้สึกว่าผิวหน้าของเรามันมีการเปลี่ยนแปลงมาก
คือช่วงนั้นเนี่ยได้มีสิวด้วยนะคะ จะเป็นสิวผดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ คือใช้ไปประมาณสามวันเนี่ยไม่ใช่ว่าหายเลยหายเนียนเลยไม่ใช่นะคะ คือรู้สึกว่าสิวเนี่ยมันจะค่อยๆหายค่ะ แล้วก็หน้าเนี่ยจะรู้สึกว่านุ่มแล้วก็ใสขึ้นค่ะ
อืม ค่ะหลังจากที่ได้ลองใช้แล้วปรากฏว่าโอ้โหมันเห็นผลดีเหลือเกินได้มีการบอกต่อเพื่อนๆยังไงบ้างไหม
คือเราทดลองใช้กับตัวใช่ไหมคะ แล้วก็เห็นว่ามันดีจริงนะคะ แล้วก็แม่ค่ะคนที่บ้านก็ใช้ด้วยนะคะ ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าใช้แล้วโอเคมาก
ค่ะ
บางตัวใช้แล้วแพ้ค่ะ สิวขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าตัวนี้ไม่เลยนะคะ ก็เลยมั่นใจที่จะไปบอกต่อเวลาใครถามว่าใช้ครีมอะไรทำไมเมื่อก่อนหน้าโทรมทำไมตอนนี้ดูดีขึ้น ก็บอกว่าใช้ Salviar White ค่ะมั่นใจว่ามันปลอดภัยค่ะ
อืม เออนะคะอันนี้พิสูจน์ได้ด้วยตาของคุณเองนะคะลองมาซูมที่ผิวน้องใกล้ๆมันไม่ใช่แค่ว่าน้องยังเด็กนะผิวถึงได้ดีเพราะว่าเด็กสมัยนี้บางทีนะคะเราก็จะเห็นด้วยมลภาวะต่างๆมลพิษนะคะที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันภาวะความเครียดนู่นนี่นั่นบางคนยังเด็กอยู่ก็จริงแต่ผิวเนี่ยโอ้โหไปไกลมากนะแต่ว่าน้องเอื้อยนี่ผิวดีมากๆนะคะถ้าใครได้มาสัมผัสใกล้นี่โอ้โหเนียนมากเลยซึ่ง
ใช่ค่ะ
บอกก่อนเลยว่าจริงๆไม่ได้เป็นคนผิวอย่างนี้เพราะว่าเคยมีปัญหาเรื่องสิวต่างๆอย่างที่เราบอกมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่
ใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูเป็นเนื้อครีมดีกว่าเดี๋ยวพี่ถือให้ นะคะอย่างที่บอกไปค่ะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า water drop นะคะเนื้อครีมเนี่ยมันจะคล้ายๆเหมือนเจลลี่เลยค่ะเป็นเจลเจลเจลลี่คุณทาเข้าไปนะคะมันจะเป็นน้ำแตกออกมาซึ่งมันจะค่อยๆซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างดีมาก
ใช่ค่ะ มันจะเป็นอ่า essence จะแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็ซึมเข้าผิวได้ดีมากนะคะไม่อุดตันผิวด้วยค่ะ
อืม ใช่อย่างที่เราบอกไปว่าเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าไลโปโซมนะคะเพราะฉะนั้นก็จะสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างชั้นลึกใต้สุดเลยก็จะทำให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดนั่นเอง นะคะซึ่งน้องเอื้อยเนี่ยก็สามารถใช้ได้ทั้งเช้าก่อนนอนคือใช้ตัวเดียวจบเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และที่สำคัญก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวพรรณด้วย
ใช่ จะเห็นผลได้ดีมากในเรื่องหน้านุ่มหน้าใสค่ะ
อืมนะคะอันนี้เนี่ยการันตีเลยถ้าใครที่ติดตามน้องอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Socialcam หรืออะไรก็จะเห็นว่าน้องเนี่ยอัปเดตอยู่ตลอดเลยตั้งแต่วันแรกที่ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไปนะคะว่ารู้สึกอย่างไรทีนี้อีกตัวหนึ่งค่ะนะคะเห็นอยู่ตรงด้านนี้บางท่านเนี่ยรู้จักกับ
ใช่
Salviar White แล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยเห็นเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราตัวนี้ค่ะตัวนี้นะคะเป็น ซี ซี Body Lotion ค่ะแน่นอนว่าส่วนประกอบต่างๆเนี่ยรกปลาแซลมอนไข่ปลาแซลมอนเอยสาหร่ายพวงองุ่นเอยเนี่ยอยู่ครบเหมือนเดิมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นครีมเปลี่ยนสีผิว ซึ่งน้องเอื้อยได้ลองแล้วเรารู้สึกไงบ้างเอ่ยตัวนี้มันแตกต่างกับ บี บี ทั่วไปยังไงคะ
คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตัวเนี้ยเหมือนเนื้อครีมที่เอาไว้ลองบำรุงหน้าเลยค่ะปกติเนี่ยถ้าเป็นซีซีตัวขาวเนี่ยมันจะเหนียวใช่ไหมคะแล้วก็เหนอะหนะแต่ว่าถ้าเป็นครีมบำรุงหน้าเนี่ยเนื้อของมันเนี่ยจะนุ่มแล้วก็ซึมง่าย
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งอพอได้มาลองซีซีทาตัวของ Salviar White เนี่ยนะคะรู้สึกว่าเนื้อครีมเนี่ยเหมือนเราทาครีมบำรุงหน้าเลยเพราะว่า
ค่ะ อืม
เนื้อครีมของเขานะคะแตกตัวเป็นน้ำเหมือนเราทาหน้าเลยค่ะแล้วก็ซึมผิวได้ง่ายมากไม่เป็นคราบเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอื้อยเป็นคนที่ขนเยอะมากนะคะต้องบอกขนเยอะมากนะคะซึ่งทาตัวนี้ไปเนี่ยหมดปัญหาเรื่องติดขนอะไรเลยค่ะไม่เป็นปัญหาเลยค่ะ
อืม ก็คือเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะสำหรับคนที่อาจจะเคยลองใช้
ใช่
บี บี ครีมทั่วๆไปก็จะรู้สึกได้ว่าโอ้โหเนื้อมันเหนียวข้นเหลือเกินกว่าจะทาทียิ่งคนที่มีปัญหาแบบขนเยอะๆอย่างนี้
ใช่ต้องตบตี ค่ะ ใช่
ทาไปเนี่ยโอ้โหติดขนเลยหรืออย่างตัวของผักหวานเองเนี่ยเป็นคนผิวคล้ำถ้าเกิดไปทาเป็นพวก บี บี อะไรพวกนี้โอ้โหแทนที่ผิวจะขาวค่ะกลายเป็นผิวเทา
เทาสีเทาเลย
น่าเกลียดมากนะคะแต่ว่าเนี่ยได้ลองใช้เหมือนกันนะคะกับผลิตภัณฑ์ของ Salviar White นะคะตัวของ ซี ซี Body Lotion ปรากฏว่าเกลี่ยง่ายมากๆเนื้อครีมแน่นอนว่าเป็น Water Drop เหมือนกันเป็นเนื้อน้ำกระจาย
ใช่
essence เนี่ยโอ้โหเข้าซึมลึกเข้าสู่ผิวได้อย่างดีมากๆเลยนะคะใครที่เคยมีปัญหากับการใช้ บี บี ชนิดต่างๆนะคะลองไปที่บูธกิจกรรมของเราได้นะคะอยู่ที่ พี เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด นะคะไปลองดูกันค่ะว่าวิวัฒนาการใหม่จาก Salviar White จะช่วยให้คุณนั้นสวยตั้งแต่ผิวหน้าไปจนถึงผิวกายได้อย่างไรและตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยนะคะเหลือเพียงแค่ตัวของ Salviar White นะคะที่ใช้กับผิวหน้าเนี่ยแปดร้อยเก้าสิบ บาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกระปุกเล็กให้หรือว่าคุณจะเลือกแถมเป็นตัวของ ซี ซี Body Lotion ก็ได้แถมให้ไปเลยหรือถ้าใครอยากจะลองวิวัฒนาการใหม่อย่าง ซี ซี Body Lotion ตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษมากๆเปิดตัวในงานจากปกติห้าร้อยเก้าสิบ บาทเหลือเพียงแค่นะคะสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นไปเจอกันได้ที่บูธกิจกรรมของเราค่ะอ่ะและสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้น้องเอื้อยนะคะฝากถึงหลายๆท่านหน่อยดีกว่าสำหรับคนที่อาจจะกำลังลังเลใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไมฉันจะต้อง รังไข่ปลาแซลมอนทำไมจะต้องรกปลาแซลมอนและทำไมจะต้องเป็น Salviar White ค่ะ
ค่ะก็มีโอกาสนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาใช้ครีมตัวนี้นะคะแล้วจะติดใจเหมือนที่เอื้อยใช้และทุกๆคนที่ใช้บอกกันมานะคะว่าใช้ดีจริงๆวัยรุ่นก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ดีนะคะอยากให้ลองใช้กันค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณน้องเอื้อยมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราให้น้องเอื้อยไปพักนะคะส่วนใครที่เป็น
ขอบคุณค่ะ